ครับและตอนนี้กลับมาอยู่กันต่อกับ The Shaker Screen จอใหญ่วัยรุ่นใจกลางสยามสแควร์ของเรานะครับ เรายกความสนุกนะครับลงมาถ่ายกันที่ลานหน้า Digital Gateway นะครับทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปกับช่วงนี้เลย Shaker Screen ใครที่อยู่ร้านนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อย โอ้โห สุดยอดครับผม ดังสนั่นเลยโอ้แสบหูไปหมดเลยตรงนี้นะครับ แน่นอนนะครับทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้เราก็จะมีนะครับวงดนตรีต่างๆนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเขาจะมาเล่นดนตรีกันสดๆนะครับตรงลานหน้า Digital Gateway ของเราแบบนี้นะครับ ใครอยากจะฟังดนตรีเพราะๆสัมผัสตัวจริงสองเสียงจริงนะครับของศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถมาติดตามกันได้เลยนะครับ และวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งวงนะครับที่นะฮะบอกได้เลยว่าหน้าตาดีมากเป็น 5 หนุ่มนะครับจากมหาวิทยาลัยนะครับเขาได้รวมตัวกันนะครับ ตอนนี้นะครับมี1ซิงเกิลแล้วนะครับ พร้อมอยู่แล้วด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้นะครับไปพบกันเลยกับ Forest Human
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวสยามครับ พวกเรา Forest Human นะครับนำเพลง single แรกของเรามาฝากนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ
บนทางเส้นนี้มีเธอและฉันในคืนวันที่มันเป็นของเรา จะไกลแค่ไหนปลายทางอยู่ที่ใด ไม่เคยหวั่นเกรง ปล่อยตัวเปิดใจให้ล่องลอยไปในห่วงทำนองของบทเพลง จงลืมเรื่องรักและลบเลือนไป มี เพียงเรา จะไม่ทิ้งกัน ไปไหน มีหนึ่งชีวิตก็ใช้มันให้คุ้มทำมันด้วยใจก้าวเดินออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่หากแม้ลมลงฉันก็คงไม่เสียใจ มีหนึ่งชีวิตก็ใช้มันให้คุ้มทำมันด้วยใจที่ไม่มันมีความหมาย ที่ ยิ่งใหญ่ สวรรค์แห่งความฝันที่มีเธอเท่านั้น ปัญหามากมายที่ทำให้เรา ต้องเหนื่อยล้า อุปสรรคขวากน้ำยากเย็นแค่ไหน อย่าไปเสียน้ำตา มี เพียง เรา เท่านั้น จะ ไม่ทิ้งกัน ไปไหน มีหนึ่งชีวิตก็ใช้มันให้คุ้มทำมันดังใจก้าวเดินออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่หากแม้ล้มลงฉันก็คงไม่เสียใจ มีหนึ่งชีวิตก็ใช้มันให้คุ้มทำมันดังใจทำให้มันมีความหมายที่ ยิ่งใหญ่สวรรค์แห่งความฝันที่มีเธอเท่านั้น จับมือฉันโอบกอดกันไว้อย่าปล่อยมือนั้นอย่าหันกลับไปมองเรื่องเลวร้ายแล้วเริ่มต้นใหม่ฝันคงไม่ไกล มีหนึ่งชีวิตก็ใช้มันให้คุ้มทำมันดังใจก้าวเดินออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่หากแม้ล้มลงฉันก็คงไม่เสียใจ มีหนึ่งชีวิตก็ใช้มันให้คุ้มทำมันดังใจทำให้มันมีความหมายที่ ยิ่งใหญ่ สวรรค์แห่งความฝันที่มีเธอเท่านั้น
ขอบคุณครับ